มาเป็นของขวัญในวันตำรวจนี่ ของที่จะมอบวันนี้ไม่ใช่นามไม่ใช่รูปธรรม ไม่จะเป็นของที่จะหยิบจะถือ จะพกจะห่อจะห้อยจะแขวนได้เป็นนามธรรม อย่างนั้นคือความข่มใจ ความข่มใจเป็นคุณสำคัญ สำหรับให้เกิดถ้อยทีถ้อยอาศัย ซึ่งกันและกัน เป็นธรรมสำหรับยับยั้ง การกระทำอันเป็นเหตุให้ทรยศต่อศีลห้า ให้เสียศีลธรรม ไม่สามารถจะรักษาศีลห้าไว้ได้ โดยเหตุนี้ จึงเอาของนี้เป็นที่ระลึกให้พวกท่านทั้งหลาย ต่อศีลห้าเป็นสิ่งสำคัญ รัฐบาลกำลังรณรงค์ ให้ทุกหน่วยงาน ให้ทุกองค์กรรักษาศีลห้าไว้นะ ไม่กี่วันมาในวันที่ 25 นี้ทางวัดทุกวัดก็ต้องไปรับป้าย ที่ วัดพระธาตุเชียงแฮป้าย กลุ่มรักษาศีลห้าไม่เชื่อถามเจ้าคณะอำเภอ เจ้าอำเภอเป็นผู้สั่งนะสั่งให้ไปรับ ทุกวัดทุกคนจะต้องรักษาศีลห้า คณะสงฆ์จึงเห็นดีเห็นงามมอบของที่ระลึกคือความข่มใจ เพราะอะไรเพราะว่าคนเราในกลุ่ม ในหมู่ในคณะในสังคมในองค์กรทั้งนั้น ก็ต้องมีกิจการงานเนื่องถึงกันอยู่ตลอด แต่กิจการงานนั้นจะเจริญรุ่งเรือง ไปด้วยดีมีผลก็อาศัยพลังแห่งความสามัคคี ร่วมกันประกอบร่วมกันทำร่วมกันปฏิบัติ แต่ถ้าไม่ถูกกันแตกแยกกันแล้วการงานก็ไม่สำเร็จผล มีแต่ผลเสียทั้งสองฝ่าย ฉะนั้น พลังแห่งหน่วยงานต่างๆต้องสามัคคีกัน ทีนี้สามัคคีต้องอาศัยศีลห้า ที่ว่าสามัคคีจะทำได้ก็จะต้อง อาศัยของคนเราที่เห็นน้ำใจซึ่งกันและกัน การจะเห็นน้ำใจซึ่งกันได้ก็เพราะว่าคนเราที่มันมีอัธยาศัยแตกต่างกัน บางคนก็ใจเย็นถูกกระทบกระทั่งนิดหน่อยก็ทนนิ่งเฉยได้ แต่บางคนบางท่านก็มีใจร้อนวู่วามโมโหโกรธา ตกอยู่ในอำนาจของราคะโทสะโมหะ ด้วยเหตุผลนี้คณะสงฆ์ก็ขอมอบ ความข่มใจให้พวกท่านทั้งหลาย ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นำไปประพฤติปฏิบัติน้อมเข้ามาหาตัวหรือน้อมตัวเข้าไปหาความข่มใจ อะไรอะไรจะเกิดขึ้นให้พิจารณาว่าเอ๊ะที่เราทำลงไปดีไหม ว่าเราแต่ว่าเป็นเรื่องที่เหลือวิสัยที่จะทำได้ แต่ก็ไม่เหลือวิสัยผู้รู้ผู้เป็นบัณฑิตจะกระทำได้ โดยเหตุผลดังกล่าวก็ขอให้นอกจากนั้นทุกท่านก็ขอ ให้ได้รับโชคดีมีชัย ผู้อยู่ก็ขอให้มีชัย ผู้ไปก็ขอให้มีมหาลาภาพบแต่มหาลาภา ผู้มาก็ให้พบแต่มหาสิทธิโชค ผู้บริโภคก็ให้เป็นผู้ที่บริโภคแต่ของดีได้ความอิ่มหนำสำราญเพื่อจะได้อยู่ มีพละกำลังประกอบกิจการงานหน้าที่ของตนต่อไป ขอให้อำนาจกุศลผลบุญที่พวกท่านทั้งหลายทำในวันนี้ จงไปสำเร็จถึงดวงวิญญาณของตำรวจที่เสียไปแล้วทุกๆท่านจะอยู่ไหนก็แล้วแต่อยู่ป่าอยู่เขาอยู่ลำเนาไพรอยู่ในบ้านในเมืองก็ขอให้รับทราบได้รับรู้อีกส่วนหนึ่งก็ขอแผ่ไปให้ บรรดาเทพดามัคคิทาอานุภาพอันรักษาสถานสำนักงานตำรวจแห่งนี้เป็นต้นไปราชขยายไปทุกหนทุกแห่งทุกที่ทุกที่ทุกทางทุกข้างล่างข้างบนขอให้ได้รับส่วนกุศลนี้แล้วจงประสิทธิ์ประสาททิพย์พระพรชัยมาให้คณะตำรวจแห่งชาติจังหวัดแพร่อยู่เย็นเป็นสุขและผู้ที่มาร่วมนี้จงอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปด้วยเทอญยะถาวา